ใกล้สาวน้อย
เมื่อนี้เพิ่นคือว่ามีหมอลำสี่คณะ
แม่นอยู่คอนสารนี่ดิอยู่ที่ไหนครับ
บ้านลาดใหญ่ บ้านลาดใหญ่นี่
อ๋อ
ไอ้พุ่ม
เป็นมาทักขอบคุณหลายๆ
ติดตามตลอดเด้อ
ขอบคุณมากคร
บ้านัเกิดผมอยู่ศรีเกต
บ เอ้าเพิ่งสีเกต
แต่มาได้แฟนอยู่พี่
บ่โอ้มาเฮ็ดงานหลายปีแล้ววะ
ครับ ติดตามตลอด ฮะ
มาเฮ็ดหลายปีแล้ววะ
มาใหญ่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ป้าด
ตอนไปแสดงอยู่ไอ้ เป็นจรักผมก็ไปเบิ่งอยู่พุ่น
มา ไปพุ่น
ศรีเกต
แสดงว่ากลับบ้านพอดีแม่นวะโอ้เบิ่งจักเทื่อแล้วเบิ่งจักเทื่อแล้วเนี่ย
ครับ ดีเจสาว เบิ่งเทือหนึ่งแล้วนี่เทือสอง
เทื่อสองเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับอ้าย
เพราะว่าตอน ดีเจสาวมันยื่น ไปใส่ผมก็ตามน้ำเบิงบัด
โอ้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ
เอฟซีประจำเลยเด้
ขอบคุณครับเอฟ
ดูตลอด
ซี ประจำ
ครับ
บ่ทันได้กลับบ้านเฮาอีกตัว
ปีกายผมไปสี่สี่เทือ
โอ้ก็ถือว่าไปดูอยู่เนาะ
ครับ
ครับครับ
ปีนี้ก็ รอบางบัน
ครับ
มีธุระกันสิไปอยู่
เอามันมวนน้ำลูกสาวได้เด้อน้ำนี่ย้อนลูกสาวแม่นบ่นี่น้ำนี่
ฮะ
น้ำเบิ่งนี่แหม
ครับ
ย้อนอีลาอุ๋งอิง
ย้อนอุ้งอิงมือแรกเลยคือกันล่ะ
โอ้ยคักคักคัก
ไปไทยผมก็เปิดเบิงไปหน้าผมก็เปิดเบิง
โอ้
ตีสี่ผมตื่นมาผมต้องเปิด
โอ้ปานนั้นเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
ปานนั้นเลยเด้อนะครับ
แม่นตั้งแต่มือแรกเลย
คักคักคัก ครับขอบคุณหลายๆครับ
แต่บอย หนุ่มโจเนี่ยผมเบิงเทียเดียวตอนใน ถ่ายกับ เอ่อ เจเบอร์
อ่า
นั่นล่ะผมก็บ่ได้เบิงอีกพ่อผู้หญิงมาผมเบิงตลอดเลย
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งบอสโจแต่พูดเทื่อเดียว
ครับ
มาแต่พออีลามานี่เบิ่งซุมื้อ
ตลอดเลย บอกคนบ้านเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง
<laughs>
เบิ่งเทียเดียวเพราะว่า
ตอนนี้บัตรคอนเสิร์ตเหลือที่
บ่ได้เบิ่งหมอลำโดนแล้วนะ
หกสิบใบนะคะหก
อ่าเราเป็นคนศรีสะเกษ
พ่อ
สิบใบหกสิบท่านนะคะสำหรับท่านที่สนอกสนใจอยากได้สบู่กลับไปไว้ใช้ที่บ้าน
อุ้งอิงมา เด้งขึ้นมาผมก็เบิ่งตลอด
ติดเลยติด
ด้วยนะคะ
ติดเลย
เลย
หนึ่งเซตในราคาสองร้อย
ได้กลายเป็น
บาทได้บัตรดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงฟรีหนึ่งใบนะคะ
ได้กลายเป็นคนติดบ่ได้เบิ่งบ่ได้เพราะว่า สิแบบไหนก็สร้าง
พร้อมได้สบู่ก้อนใหญ่ๆฟรีหนึ่งก้อนนะคะ
ไปใส่ผมเบิ่งบัดทุกช่องเด้อ ดีเจสามยื่นมาปุ๊บ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณ
ในราคา
ผมเบิ่งตลอด
หลายขอบคุณครับนะครับ
โปรสุดคุ้มนะคะสองร้อยบาท
ครับ
เดี๋ยว